สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถ มาทดลองรถนะครับ มีด้วยกันประมาณ สามสี่ คันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับ วันวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เริ่มจากคันแรกนะครับคันนี้คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ เก็บสภาพพร้อมใช้ คันนี้ติดจองแล้วนะครับเอามาลองให้ดูนะครับ ตัวนี้ใบดันเต็มอยู่นะครับยางดีนะครับยางหน้า เก็บสีใหม่ทั้งคันเปลี่ยนหลังคาใหม่ไฟใหม่ ติดท่อซิ่งให้นะครับ ผานใหม่นะครับ ตัวนี้ผาน ไถดีนะครับอันนี้ ผานห้าของบริษัท กูลินนะครับขอนแก่นผานห้าใบยี่สิบสอง พวกแขนลากชุดนี้เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟส่องผ่านติดให้ใหม่หมดเลยนะครับ เบาะเปลี่ยนใหม่แต่นี้ยังไม่ทันเปลี่ยนมานะครับ ระบบ กรอง ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมดนะครับคันนี้ ถ้าใครสนใจสั่งจอง สวยๆ แอล สามสี่ศูนย์แปด ก็ยังมีหลายคันนะครับคันนี้แสนหนึ่ง บวกพันใหม่นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้ทุกอย่างนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ ตัวรถ มีเหล็กถ่วงข้างหน้ากับโรตารี่นะครับ ราคาตามสภาพ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เปลี่ยนยอยโรตารี่ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ตามสภาพมี หลังคาแตกบ้างนะครับนิดหน่อย ยางอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังยางหน้าอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางดีเส้นสีสันเดิมๆนะครับสวยๆ ตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ คันนี้ให้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับไปดันผ่านโรตารี่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตามสภาพ เดี๋ยว เครื่องเกียร์ดีนะครับยางอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังใหม่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยางหลัง เดี๋ยวชมรถ ที่บิวก่อนนะครับ ถ่ายให้ดูอย่างเดียวนะครับพรุ่งนี้จะไปส่งลูกค้าจังหวัด สกลสกลนครนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผานห้าขายเข้าดีแล้วนะครับของกูหลิน ราคาไม่แพงนะครับเพราะผานห้าเราก็ขายไม่แพงนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงสามหมื่นบาทนะครับของใหม่สองหมื่นเก้าพันห้ามารับเองก็ลดได้อีกนะครับ ไถเข้าดีนะครับตอนนี้ ดูนะครับ ไถดินงามเลยนะครับ ปล่องสิบสามนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สนใจรถเก็บสภาพนะครับคันนี้ ติดจองแล้วนะครับแต่ว่ามาสาธิตให้ดูนะครับว่ารถเราเก็บสภาพ สวยๆเป็นยังไงนะครับ ผานใหม่นะครับเราของเราก็มีขายนะครับสองหมื่น อ่าตัวนี้เฉพาะผานพวนใบยี่สิบสองนะครับ ขายดีนะครับอีกขายให้ดูเลยนะครับของใหม่ ผานพวนราคาสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับผานพวนใบยี่สิบสอง สนใจ แอล สามสี่ เก็บสภาพสวยๆนะครับตัวนี้เรา ทำให้สวยๆเลยนะครับ แดงยกแรงๆเครื่องดีนะครับตัวนี้ ผานไถเข้าดีนะครับ ดินสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมรถที่ขายได้นะครับ ถ้าใครสนใจสามสี่สามสิบสี่ปรับสภาพนะครับราคา บวกเพิ่มประมาณ สองหมื่น นะครับตัวนี้ให้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวนี้ให้อุปกรณ์สามชิ้นราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทตามสภาพนะครับ มาดู แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ พอดีไม่ได้ติดอุปกรณ์มาให้นะครับ อันนี้ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ โฟวินทำงานนะครับใช้งานปกตินะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดอุปกรณ์สามชิ้นนะครับใบดานผ่านโรตารี่ จัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เครื่องควันไม่ดำครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันดูนะครับ ถ่ายโดยสักรอบนึงนะครับ แรงยังดีนะครับโฟวินใช้งานได้นะครับ ยางหลังดีอยู่นะครับประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ขายตามสภาพอุปกรณ์สามชิ้นแสนแปดหมื่นห้าพันบาท ลูกปืนล้อแน่นนะครับ ลูกหมากข้างนี้ไม่หลวมนะครับ ยางหน้าครับ ลูกปืนล้อแน่นนะครับโฟวินแน่นอยู่นะครับ ลูกลูกหมากข้างนี้หลวมนิดนึงนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ ใบดันยังอยู่เต็มอยู่นะครับ กระบอกไฮดรอลิกไม่รั่วนะครับ จะมีซีลล้อซึมๆบ้างนะครับแต่ยังไม่มีหยดนะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องดีนะครับ พี ที โอ ทำงานนะครับ ยกยกหางให้หน่อยจังครับ เขาปั่นทำงานนะครับหางก็ยกปกตินะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ อ่าซีลล้อหลังมีรั่วข้างหนึ่งนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทมาดูคันต่อไปนะครับเป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด คันนี้ยางดีสี่เส้นเลยนะครับ เครื่องดี เครื่องดีเลยนะครับคันนี้รถ สวยๆมีโรตารี่ให้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เหล็กถ่วงข้างหน้าไม่มีใบดันนะครับ เดี๋ยวลองปั่นดูให้ดูนะครับ คันนี้ ตัวกำลังก็จะน้อยกว่าสามสี่ศูนย์แปดนะครับผมให้ ตัวยอยปั่นใหม่นะครับมือหนึ่ง โรตารี่มือสองนะครับ คันนี้ขายขายตามสภาพ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ เช็คสภาพปรับสภาพได้นะครับ คันนี้ อันนี้เช็คสภาพปรับสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับราคาอยู่ที่ บวกสองหมื่นนะครับเป็นแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเดิมๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ ขัดดินใช้ได้เลยนะครับ ที่ยังใช้งานได้ปกตินะครับ สีไม่สวยก็ ใช้งานได้อยู่นะครับ เราลองไปชมเครื่องยนต์ดูนะครับตัวนี้ เป็นคูโบต้าสามสูบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าอ่าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์เดียวกันกับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ตัวนี้ได้ยอยโรตารี่ใหม่นะครับ อันนี้ก็มีซึมๆบ้างนะครับตีนล้ออ่า เปลี่ยนเบาะให้ใหม่แล้วนะครับตัวนี้หายเทยแห้งดีอยู่นะครับ เครื่องกำลังดี พี ที โอ ใช้งานได้นะครับปั่นให้ดูแล้ว เครื่องยนต์ไม่มีไอระบายนะครับกำลังเครื่องดีอยู่ น้ำก็ปกตินะครับ น้ำปกตินะครับ ได้เวทถ่วงถ่วงล้อหน้านะครับ หลังคามีแตกร้าวนิดหน่อยนะครับขายตามสภาพหนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพันบาทนะครับตอนนี้ เครื่องดีเลยนะเดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปนะครับ อ่ะสตาร์ทเลยสตาร์ท มาชมคันต่อไปนะครับ อี เอฟ สาม อ่า สามห้าสอง ที นะครับเป็นยันมาสามสิบห้าแรงนะครับ ไฮดรอลิก ใบดันขึ้นดีนะครับเป็นปกตินะรุ่นนี้เป็นใบดันโค้งคันนี้อ่าไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ นี่รถ รถปีแรกๆเขาไม่ได้จดทะเบียนนะครับ คันนี้ราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับคันนี้จัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เครื่องเกียร์ดีโฟวินทำงานนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โฟวินจะเข้าแล้วบางทีไม่ได้ใส่นะ ไถก็เข้าดีนะครับ ไฟหน้าติดไฟ แอล อี ดี ให้นะครับไฟส่องฐานหลังก็ติดไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ เครื่องเสียงนิ่มเลยนะครับเครื่องเกียร์ดี คันนี้ ฐานไถเข้าดีนะครับอันนี้ คันเล็ก คล่องตัวนะครับยันมา สามสิบห้าแรงนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ คันนี้ เครื่อง Direct Injection นะครับเครื่องยนต์สามสูบ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับ ดันดินดีนะครับวันนี้ก็แรงดีอยู่นะครับ โฟวินทำงานนะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับตัวนี้ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์ดูนะ เรามาชมเครื่องยนต์ดูนะครับ ยางอ่าล้อนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกข้างนึงประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท้ายเคยเช็ครั่วซึมให้หมดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ขายเช็ครั่วซึมให้หมดนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทจัดส่งฟรีให้ สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ยางหน้าก็อยู่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ ไฟท้าย ติด แอล อี ดี ให้นะครับส่องสว่างมากนะครับเวลากลางคืนไฟหน้าเขาติด แอล อี ดี ให้นะครับ เริ่มค่ำแล้วครับมองไม่เห็น นะครับน้ำยุบนะครับ <laughs> ไม่ได้เอาน้ำมาเติมแต่ว่าน้ำปกตินะครับหม้อน้ำปกติรับประกันได้นะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับคันนี้ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ ไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องแน่นเกียร์ดีนะครับคันนี้ ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ ตัวนี้ สนใจก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ